ดูดวงชาวราศีธนูพ้นวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมครับเลิกคุยทั้งอำเภอ โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคครับผมโชคชะตาของท่านก่อนอื่นหมอซันแนะนำก่อน ให้ท่านพบไพลีพินาศครับผมไพลีพินาศนะครับบ่งบอกถึงอะไรครับ ศัตรูพินาศแต่ต้องพบไว้นะพบติดตัวนะจ๊ะใส่กระเป๋าตังค์ก็ได้นะจ๊ะ โดยวางเฉยๆไม่ได้นะ วางเฉยๆก็คุมบ้านนะครับผมคุมของบ้านครับผมเพราะฉะนั้นพบติดตัวไว้นะครับผมอำนาจบุญบารมีวาสนาครับผมหนึ่งวางไว้ใต้หมอนก็ได้หนึ่งนะวางใต้หมอนเพื่ออะไร เวลาสิ่งต่างๆเข้ามาเราจะได้ฝันดีอย่าเข้ามาก้ำกายไง วางใต้หมอนสองติดประตูหน้าห้องนอน ครับผมสามวางหิ้งพระ สี่ นี่วางอ่าไม่ใช่พบติดตัว ห้าครับผมแปะประตูหน้าบ้าน ท่านเชื่อไหมล่ะท่านเชื่อไหม แต่สิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อของหมอดูเป็นความเชื่อของการปิดนะครับผมปิดต่างๆแล้วปิดดวงจะปิดเรื่องราวต่างๆเข้ามาเลยรับ ดวงชะตาจะเปิดศัตรูพังพินาศไง เพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาไพลีพินาศก็เชื่อว่ากันแก้อาถรรพ์ คุณไสยมนต์ดำครับไพลีพินาศนะครับผมในตำราท่านลองไปเปิดหาตำราอ่านดู ครับผมไพลีพินาศนะครับผมอันนี้ของวัดบวรวิหารครับกทมครับผมพิธีใหญ่นะจ๊ะรู้อยู่ครับวัดนี้ยิ่งใหญ่มากครับผมวัดบวรนะครับผมมาสะสมไว้สองร้อยห้าสิบบาท ครับผมส่งฟรีครับผมทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าแล้วก็นี่ เหรียญแก้กรรมเคยได้ยินไหม เหรียญพระปางสะดุ้งมารเขาเรียกเหรียญแก้กรรมแต่ว่าหมอซันก็ว่าแก้กรรมไม่ได้อะแต่ว่าป้องกันได้ไง ถือเอาไว้นะป้องกันติดตัวพิธีใหญ่เหมือนกันนะนี่พิธีใหญ่นะครับผมพบพบติดตัวไว้ป้องกันสิ่งใดเข้ามาก้ำกายไม่ได้ สะดุ้งมารยังสะดุ้งเอาง่ายๆอ่ะท่านไม่เชื่อในพุทธคุณนะท่านเชื่อในพระพุทธธรรมพระสงฆ์ไหมนะครับผมครูบาอาจารย์มอบไว้ให้แล้วอ่ะในตำราระบุเอาไว้เลยปางสะดุ้งมาร ครับผมก็คือป้องกันเกี่ยวกับเหล่านี้แล้วหมอดูก็เชื่อมากครับเวลาถ้าตกตำแหน่งไพ่ไม่ดีหมอดูก็จะบอกไปถวายพระปางสะดุ้งมารเดี๋ยวนี้ แล้วลูกดวงก็บอกจะดีเหรออาจารย์มันแพงนะ <laughs> ทองเหลืองเลยนะ อาจารย์บอกทองเหลืองสามพันไปถวายอย่างงก อาจารย์ไม่ได้เป็นคนจ่าย <laughs> ไปถวายไปจ่ายไปเอาไปถวายพระได้บุญด้วยผมเพราะฉะนั้นก็ไปอย่างนั้นแหละนะว่าไปถวายคนใดถ้าได้สนใจทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าถ้า ถ้าสะกดไม่ได้ซันนี่สะกดไม่ได้ อ่านใต้คอมเมนต์ซันนี่สี่สองแปดเก้าครับผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาของท่านเลิกคุยทั้งอำเภอไม่คุยเว้ย ไม่คุยทำไมต้องคุยด้วยนะผมเพราะอะไรทำไมถึงท่านถึงไม่คุยไม่คุยกับคนไม่ดีนะผมดวงชะตามันกำลังจะเปลี่ยนไงคนจะดวงเปิดนะจะไม่คุยกับคนไม่ดีเพราะคุยไปมันเสียเวลา นะจะชวนท่านไปทำอะไรล่ะนะผมมันแล้วแต่คนด้วยนะผมแต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านจะถูกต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 ำแหน่ง justice justice แปลว่าอะไรกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหนนะผมเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหารเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ นะผมดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคนะผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะผมดวงชะตานี้ตกตำแหน่งหายพิเชษ นะผมอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านจะเปิดนะผม นะผมสิ่งต่างๆที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตามีเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบมีเกณฑ์ชะตาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพโดบายอยู่ให้เป็นครับ อยู่ให้เป็นด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคต ไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกล ผมไปให้ไกลสุดขอบฟ้าโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลโดนจิตโดนใจการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา มันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิด นะผมโอกาสทองโอกาสดีเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรก็คืออะไรครับหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอย่างตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาเสียที่ไหน เพราะฉะนั้นให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็ม ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะฉะนั้น The Moon มนจันทาจันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมบังเกิดขึ้นกับตัวท่านคิดพินิจไต่ตอง ฟ้าผ่า The Tower เปรี้ยง ทะเลาะวิวาทกับใครบางคนเพราะนั้นจูให้เป็นอยู่ให้ไวการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาตกตำแหน่งชาลอตมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ใช่จะกลัวใครซะที่ไหนพระราชาส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาสู่ตัวท่านดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ นะผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิดผมการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหนเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นนะผมกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น นะผมเหรียญใหญ่มาเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งที่ดี นะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาต้องเป็นสัญญาณสัญลักษณ์บอกกล่าวเล่าสิทธิ์นำพาซึ่งความประสมเร็จนะครับแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังด้วยบุญกุศลวาสนา ครับผมสิ่งดีๆต่างๆปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้านอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคอยกลั่นแกล้งในโชคชะตาชะตาชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดี การที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบครับผมเรื่องราวต่างๆมีเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบมีเกณฑ์ชะตาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายเพราะนั้นท่านต้องระวังใครบางคนถึงบอกเนี่ยเลิกคบก็เลิก ไม่คุยกับใครแล้ว คุยกับคนอย่างนี้ไม่อยากคุยเบื่อครับผมต่อหน้ากอดรักเราที่สุดในโลกนี้รักที่สุดในโลกนะผมแต่ลับหลังเป็นยังไง กลั่นแกล้งยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาพระราชาส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาปัญหาต่างๆตกตำแหน่งยาจก กาได้กาเสียชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไหวโลกนี้มันโหดร้าย มีดดาบปักลงมาตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าเป็นยังไง ตกตำแหน่งจำแย่แล้วเมจิกเชี่ยวบังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินปกปักคุ้มครองรักษาการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชคกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมีดดาบปักลงมาเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่าย ครับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ครับสายยานทวยเทพตกตำแหน่งไฮเปอร์เพนนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นปีนี้ ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชคครับหมอซันขอทำนายว่าโชคชะตาของท่านกำลังจะเปิดท่านต้องกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เก้าวัดเก้าวาดวงชะตาเปิดแน่นอน สิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับผมมีสิ่งดีๆเปิดทางให้ไม่เอาหรอกครับผม ครับผมต้องเลือกให้ดีนะคิดให้ดีนะครับผมชีวิตคุณเป็นของคุณนะ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับผมเลือกให้ดีนะจ๊ะ ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูได้ครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นไปไม่ได้ด้วยดีครับสวัสดีครับ